บ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้เจฟบอกว่าเจฟจะไม่รับงานเลย
ครับผม
เพื่อที่จะต้องเข้าห้องซ้อม
ก็จริง ๆ ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะว่าอยากเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่าจริง ๆ เป็นครั้งแรกที่เราจัดคอนเสิร์ตแบบ full scale แล้ว 2 วันที่เป็นแบบว่ามีหลาย ๆ อย่างมากที่มันใหม่ขึ้น แล้วก็เล่นอัลบั้มของเราเป็นครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยคือผมมีหลายอย่างที่ผมต้องเตรียมตัวเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเก็บทุก ๆ อย่างไว้เพื่อวันโชว์วันเดียวใช่
จริงๆเจฟกดดันมาหลายคนอยากดูมากคนก็ต้องแบบว่าหาบัตรกันแบบแม้มันจะโซเอาแล้ว
จริงๆจริงๆผมไม่กดดันขนาดนั้น เพราะว่าจริงเราทำสิ่งนี้เพราะเราชอบมัน เราอยากให้มันเป็นสิ่งที่เวลาเขาเข้ามาแล้วเขา enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยไม่อยากจะกดดันตัวเองมาก แต่ว่าสิ่งที่ทำให้กดดันก็คือได้เป็นฝั่งทีมมากกว่า
อ่ะ
จะมี การทำงานที่แบบเราต้องเร่งเวลาตรงนู้นตรงนั้นอะไรเงี้ยฝั่งทีมอาจจะต้องกดดันนิดนึงในช่วงของเรื่องไทม์ไลน์อะไรเงี้ยแต่ว่าตัวผมเองผมรู้สึกว่าไม่ได้กดดันอะไร
แล้ววันนี้ความพร้อมมันมีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ความพร้อมตอนนี้ประมาณแบบ 70% 70%ใช่
อีก30คือ
อีก 30 คือเดี๋ยวมันจะเพิ่มพูนไปตามเวลา
เออ
จนไปถึงครับผม
มันจะมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มาเพราะหลายคนอยากเห็นเราเต้นบ้าง
มี
โอ้
ครับผมจะเป็นเราจะเซิร์งหมอลำ ดีดไหอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อันนี้คือพูดแล้วหรือว่า
พูดเล่นพูดเล่น <laughs> เออจริงๆมันจะมี part ที่เซอร์ไพรส์แน่นอน คือ guest ก็แน่นอนเซอร์ไพรส์อยู่แล้ว แล้วก็ guest 2วันไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้นก็เซอร์ไพรส์แน่นอนใน2วัน
เจฟคิดไหมว่าการเดินทางเราจะมาถึงตรงนี้ที่มันประสบความสำเร็จเป็น พีค
ไม่คิดเหมือนกัน แล้วก็ ไม่รู้คือจริงๆ การที่คอนเสิร์ตโซเอาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมก็เกินความคาดหวังไว้มากตั้งแต่วันแรกแล้วแหละวันแรกโซเอาแล้วมันเปิดวันสองแล้วมันโซเอาก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าโหตื้นตันมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมีคนที่รอมาร้องเพลงกับเราเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ ไม่รู้ทำไงแค่อยากทำให้ดีในคอนเสิร์ตนี้
เพราะหลายคนมองว่าถ้าจัดใหญ่อย่างเงี้ยบัตรมันก็จะโซเอาเหมือนกัน
โอ้ก็ขอบคุณสักวันหนึ่งก็เดี๋ยวเจอกันครับ
เอา
สักวันหนึ่งเจอกัน
ราชมัง
เจอกันที่
ไอ้ลงเอ้ยแป๊บนึง
ราชมัง สตูผมนี่แหละ
สตูโลเก้ มันมีความเป็นไปได้ไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่าราชมังก็คือความใฝ่ฝัน
โอ้โห มันก็ยิ่งใหญ่มาก ถ้ามีโอกาสในชีวิตหนึ่งของ artist ทุกคนแหละ มันก็ฝันที่อยากจะเล่นในเวทีที่ใหญ่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ทำไปเรื่อยๆครับผมว่ามันก็รอดูว่ามันจะมีวันนั้นไหมแต่ว่าก็ตอนนี้เอาคอนเสิร์ตของเราก่อน
เออ
เพราะว่าจะทำให้ดี
ไม่งั้นถ้าพี่ถามอยากให้ spoil คนที่มีบัตรอยู่ในมือแล้วเราอยากให้เขาเตรียมตัวยังไงบ้างกับคอนเสิร์ตนี้ไปดูเรา
กำบัตรให้แน่นๆ
เดี๋ยวหาย
เดี๋ยวหายเดี๋ยวแม่เอาไป
อ้าว
แต่ว่ามีชื่อไว้แล้วไม่ต้องห่วง แต่ว่า จริงๆหนึ่งเลยก็คืออยากเตือนก่อนเพราะว่าคนหลอกขายบัตรเยอะมาก
เออบัตรผีบัตรเถื่อนยังมีบ้าง
ใครหลอกขายบัตรนะ ขอให้ไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตเลยตลอดชีวิตนะ แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือคนที่ถือบัตรไว้ก็เตรียมตัวร้องเพลงในอัลบั้มเพราะว่ามีทุกเพลง เตรียมตัวสำหรับความโชว์ที่เป็นเต็มรูปแบบจริง แล้วก็เตรียมตัวสำหรับ guest ที่แบบคาดไม่ถึงว่าจะเป็นใคร แล้วก็อลังการแค่ไหนในการที่เราร้องกับ guest ด้วยกัน
ทำไมถึงเลือก guest 2 วันไม่เหมือนกันเลย
เพราะว่าผมอยากให้ experience ของแต่ละโชว์มันไม่เหมือนกัน แล้วก็อยากให้มันแตกต่างกันในแต่ละวันด้วย แล้วก็เขาจะได้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาต่อจากนั้นในตอนที่นั่งดูโชว์อยู่สำหรับคนที่ซื้อบัตรไปแล้ว
มันไม่ยากหรอกเพราะว่าหลายคนก็อยากร่วมงานกับเราอยากขึ้นกับเราแล้วเรายังไม่ได้เลือก guest เลย
จริงๆเป็น อย่างโชว์ที่แล้วยังมีมิลลี่กับโจวี่อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นคนที่ผมชอบชื่นชอบผลงานนั่นแหละ แล้วก็ตัวผมเองก็มีคนที่ผมชื่นชอบผลงานเยอะแต่ว่าใน part โชว์ผมมองว่าเขาจะมาเสริมอะไรใน part โชว์มากกว่า แน่นอนว่า คน2 วันเนี่ยเสริมภาพที่มันไม่เหมือนกัน แต่ว่าเป็นภาพที่น่าตื่นเต้นทั้งคู่ในแบบคนละแบบเลย ใช่
คือกำบัตรไว้แน่นๆ
กำบัตรไว้แน่นๆครับผมอย่าเอาไปทิ้งถังขยะล่ะ
ใครจะไปทิ้งก่อนก็ได้ป่ะ
กำไว้แน่นๆนะ กำว่าเอออะไรอย่างงี้ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งเจ๊เกลเขาให้เราเป็น number one
<laughs>
ผู้ชายยกมาทั้งวังก็ไม่สนใจ
โอ้ยตายแล้วก็คือ
เห็นได้เห็นคลิปนั้นป่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่เขาพูดถึงว่าพี่เจฟพี่เจฟพี่เจฟ
เห็นแล้วเห็นแล้วโอ้โหใจบางแล้วต้องทำได้ไง เออมันแบบ คือดูแค่คลิปนั้นแล้วรู้สึกว่าอยากไปเล่นด้วยเลยเออรู้สึกว่าน้องๆก็แบบเออรู้สึก ได้เป็น หนึ่งในแบบพี่ที่รู้สึกว่า comfortable ในการเล่นด้วยของน้องเกลรู้สึกว่าเออรู้สึกว่าภูมิใจแล้วก็รู้สึกว่าเออ แบบถ้ามีโอกาสก็คงอยากจะไปแบบเล่นกับน้องอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า โอ้เห็นหน้านั้นแล้วมันสั้นคิวซะเหลือเกินครับผม
มันเป็นยังไงกับปากเพราะว่าปากน้องก็แบบมันก็แบบพี่เจฟไม่มา
อ๋อ <laughs> คือเราเห็นคลิปแรกแล้วแหละคลิปแรกมันเป็นคลิปของ
ที่เราถือเค้กไปให้
ที่เป็น ที่มาใช่ใช่ที่บอกว่าแบบพี่เจฟอยู่ไหนอ่ะ แล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้น้องแบบมีน้องคิดถึงน้องคิดถึงอะไรเงี้ยก็เลยมาเจออีกช็อตนึงคือแบบไม่ไหวเลยใจบาง
คลิปหนึ่ง
เออครับผม
สรุปใครโดนใครตก
ทั้งคู่ <laughs> ครับผม
เพราะอย่างพี่ชมก็บอกว่าเราชนะพีพีตรงที่ว่าเขาดู MV แล้วเขา
ว่าไม่พี่ไม่ต้องพูดชื่อพีพีดีกว่า
อุ้ยทำไมอ่ะ
พีพีไม่ได้อยู่ในสมการนี้ตั้งแต่แรกแล้ว
แสดงว่าพีพีไปต่อท้ายแล้วเพราะว่าคุณชายขึ้นมาคุณชายก็ยังต่อ
ไม่ได้ต่อท้ายด้วยพีพีไม่อยู่ในแถว
ทำไมอ่ะเขาเปิด MV ให้ดูนะแต่แค่น้องง่วงน้องหิวนม
น้องไม่รู้จักพีพีพี่
อุ้ย ทำไมอ่ะเขาเปิด MV นะแม่ชมเดี๋ยวนี้เลย
เอาอย่างนี้เราเลิกพูดเรื่องพีพีไปเลยเพราะว่าพีพีเนี่ยแพ้ไปแล้วไม่ต้องเริ่มอะไร
ยังไม่ได้เริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มพีพีแพ้ไปแล้ว พีพีจบแค่นี้นะพีพีไม่มีการแบบไปสัมต่อว่าเอ้ยพีพีรู้สึกยังไงอะไรไม่มีแล้วนะ
อ๋อ หรือด้วยความที่เราเป็นผู้ชนะอยู่แล้วเรามีแนะนำพีพีไหมถ้าจะต้องเข้าทางเกลให้เขาเกลตกต้องทำยังไง
ผมว่าถึงจุดนี้แล้วมันไม่มีอะไรคำแนะนำไหนจะช่วยพีพีได้แล้ว
อ๋อ
พีพีแค่ต้องทำใจ
อ๋อ
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆให้พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ไปซื้อบัตรคอนเสิร์ตไปดูผม
อ๋อนั่นพักผ่อนเพียงพอเหรอ อย่าเห็นว่าพีพีขึ้นไปเป็นแขกรับเชิญนะ
ไม่มีครับผม
ให้พี่พีไปร้องงูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วนะ
เออบอกว่าเออให้ซ้อมเพลงนี้
ผมว่าต่อให้น้องพีพีเนี่ยเขาร้องจนคอแตกมันก็ อาจจะโทษทีนะพีพีนะโอเคโอเค
ตัดเรื่องไม่เหลือใยเลยอ่ะ เออ เออพี่มีอะไรอยากอวยพรอะไรน้องเกล
เฮ้ยทุกคนเห็นผมตีกันอย่างนี้ผมคุยกันอยู่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะ
พี่เจมมีได้แบบอวยพรส่วนตัวไหมหรือว่าอวยพรน้องเกลไหมหรือ
อ๋อจริงๆยังไม่ได้มีโอกาสเลยเพราะไม่รู้จะ พูดกับน้องเกลช่องทางไหนอะไรเงี้ยน้องเกลยังเล่น IG ไม่เป็นนะเนาะ
อ่า
ครับผมก็จริงๆ จริงอยากให้น้องเติบโตมาเป็น แบบจริงๆเชื่อว่าน้องจะเติบโตมาเป็น คนที่ดีคนหนึ่งแล้วก็มีคุณภาพคนหนึ่งแล้วก็จริงอยากให้น้องได้เติบโตมาทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องถูกกดดันจากอะไรหรือว่า influence อะไรที่มันมีอยู่ในปัจจุบันอะไรเงี้ยก็แบบว่าเชื่อว่าน้องจะเติบโตครับ
จริงๆอยากชวนน้องไปดูคอนเสิร์ตหรือจะซื้อของขวัญให้น้องไหม
น้องอาจจะอายุอาจจะไม่เหมาะกลัวจะเสี่ยงอาจจะให้น้องแบบว่าดูผ่าน
เอาเสีย
ไลฟ์แล้วกัน
มีซื้อของขวัญให้ไหมเฮ้ย
จริงไม่รู้จะซื้ออะไรเพราะว่าจริงๆว่าจริงน้องน่าจะ มีครบหมดแล้วนะผมคิดว่าน้องน่าจะมีครบหมดแล้วอะไรเงี้ยถ้าจริงแต่ถ้ามีโอกาสก็แค่อยากจะไปเล่นด้วยกับน้องเฉยๆ ไปสามแซ่บอีกรอบผมเพิ่งไปมานะพี่
ก็นี่ไงแวะก่อนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตไปซ้อมแวะไปสามแซ่บ
อ๋อก็คือเป็น guest คอนเสิร์ตก็คือเป็นเกล
เออ
ขึ้นมาร้องงูเขียว
เซอร์ไพรส์เลยนะ
กินตับตุ๊กแก
เออหรือจะร้องให้พี่ฟังไหม
ผมยังร้องไม่ได้แต่ผมก็ไปฝึกก่อน
เออ
ตอนนี้ให้พีพีฝึกก่อน
เออฝึกไปแต่ว่าร้องไปก็เท่านั้น
ร้องไปก็เท่านั้น
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณ
แต่งเพลงให้น้องเหรอ ผมแบบ arrangement ดีกว่า Baby Shark เวอร์ชัน Jeff Satur งูเขียวกินตับตุ๊กแกเวอร์ชัน Jeff Satur อย่างเงี้ยได้ครับผม
โอเคครับ
เสนอตัวเอาเวอร์ชันพีพีเหมือนเดิม
เออ สุดท้ายมีอะไรฝากถึงพี่พีไหมสนามนี้พี่พีไม่ต้องมาแล้ว
ผมว่าพีพีน่าจะรู้แล้วตอนนี้ถ้าได้ดูคลิปนี้อยู่อยากจะบอกพีพีว่าเฮ้ยเป็นกำลังใจให้ก็ยังหวังดีเสมอ แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เรารู้ว่าเราแพ้เราก็นั่งกินน้ำเฉยๆพอ นะครับผมก็ ขอให้พีพีมีวันที่ดีนะครับผม
อันนี้ขิงเบอร์ไหนคะ
อ๋อไม่ได้ขิงเลยนะก็ปกตินะฮะ
คือพูดเรียบ
ก็พูดเรียบๆพูดเรียบๆพูดเฉยๆพูดแค่พูดความจริงอ่ะพี่มันไม่ได้
โอ้โห โอเคขอบคุณครับพี่
สงสารพีพีละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับไอเสิร์ตครับ
หลับเร็วอ่ะ